คนที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้องสร้างบารมีให้ตัวเองนะวิธีการสร้างบารมีศีลสมาธิปัญญาไงรักษาศีลศีลห้าสมาธิอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ปัญญาเห็นการเกิดดับเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงพอแล้วแค่นี้นะเวลาเห็นให้เห็นการเกิดดับไม่ต้องมานั่งไล่ว่าพิจารณาหามันอยาดูถูกตัวเองขอรับทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในการบรรลุธรรมขอรับต้องรีบทำณวันนี้เพราะถ้าเราไม่ถึงโสดาบัน ไม่มีอะไรประกันว่าเราจะพ้นอบายทุกขติวินิบาณก็รับนะนั้นถ้าจะประกันว่าเราจะได้เป็นมนุษย์ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปแน่นอนต้องได้โสดาบันก็รับไม่งั้นเราก็ขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวเป็นเทวดาเดี๋ยวไปเป็นสันนลกเดี๋ยวมาเป็นมนุษย์วนเวียนและถ้าได้การเกิดจะต้องได้การแก่เจ็บตายก็รับซึ่งเราไม่ชอบการแก่เจ็บตายนะแต่ต้องได้แน่นอนก็รับเพราะนั้นพู้เจ้าเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยพ้นจากอบายอันดับแรกก่อนคือโสดาบัน ซึ่งไม่ได้ยากเลยแค่สินห้าบริบูรณ์และอย่าหวั่นไหวพระ,ะาราตนตรัยคอ